ครับ วันนี้จะมาสอนนะครับวิธีการใช้งานตัวระบบจัดการหลังบ้านนะครับของ การจัดการหอพักนะครับ ก่อนอื่นก็เราจะเข้ามาที่หน้าที่เป็น admin room นะครับเพื่อที่จะเข้าระบบ แอดมินนะครับอันนี้ผมกรอก รหัสผ่านเป็นแอดมินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปก่อนนะครับ ก็ในระบบการจัดการนะครับก็จะออกมาในลักษณะนี้นะครับมีแท็บให้ใช้งานนะครับตัวแท็บเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่เรียงทีละแท็บให้นะครับนะครับ ครับหน้านี้ก็จะเป็นหน้าภาพรวมนะครับก็จะแสดงถึง จำนวนห้องที่ว่างนะครับแล้วก็จำนวนห้องทั้งหมดนะครับแล้วก็ ในส่วนของการยืนยันสลิปนะครับว่ามีคนแจ้งการโอนเงินมากี่ท่านนะครับกี่รายการนะครับก็จะแจ้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น real time เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการประชาสัมพันธ์นะครับเราสามารถที่จะ กดปุ่มนะครับแจ้งข่าวสารให้กับผู้ใช้งานเช่าห้องพักของเราได้นะครับก็ระบุหัวข้อเรื่องเข้าไปเนาะแล้วก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะครับ เนี่ยก็กด โพสต์ได้เลยนะครับ ระบบมันก็จะทำการ refresh หน้านะครับแล้วก็จะแสดงข้อมูลให้นะครับถ้าต้องการลบก็กดปุ่มลบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นรายการค้างจดมิเตอร์นะครับจะเป็นตัวบอกสถานะว่าตอนนี้มีห้องเช่าอยู่กี่ห้องนะครับแล้วก็มี คงค้างอยู่กี่รายการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าทั่วไปเนาะเป็นแดชบอร์ดทั่วไปนะครับ มาถึงหน้าจดมิเตอร์นะครับจดมิเตอร์เนี่ยเราสามารถที่จะจด ในรอบเดือนได้นะครับเดือนละหนึ่งครั้งนะครับโดยสามารถที่จะเข้ามาที่การเลือกเดือนที่ต้องการจดมิเตอร์นะครับสมมติเป็นเดือนปัจจุบันแล้วกันเนาะแล้วก็มาที่การเลือกห้องพักนะครับ ก็จะมีมิเตอร์ถ้าเราบันทึก เลขมิเตอร์ไฟคราวก่อนไว้นะครับเลขก็จะเอาจำนวนล่าสุดออกมาแสดงนะครับ แล้วก็เราก็ใส่จำนวนปัจจุบันไปสมมติว่ามีการใช้ มิเตอร์ไฟฟ้าครั้งนี้เนี่ยอยู่ที่สามสิบนะครับระบบก็จะคำนวณตามหน่วยที่เราตั้งค่าไว้เนาะว่าค่าไฟจะให้หน่วยละกี่บาทนะครับปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่แปดบาทเนาะก็คำนวณออกมาได้หกสิบสี่นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะรวมกับค่าค่าเช่าหอพักเนาะ สองพันห้าร้อย นะครับที่ตั้งค่าไว้ในแต่ละห้องนะครับแล้วก็ค่าไฟฟ้านะครับที่เราคำนวณเมื่อกี้ก็อยู่ที่หกสิบสี่บาทนะครับค่ากำจัดขยะตายตัวเลยคือสิบบาทแล้วก็ค่าน้ำประปานะครับค่าน้ำประปาเนี่ยจะอยู่ในแท็บอีกแท็บหนึ่งนะครับคือแท็บน้ำประปานี่นะครับก็จะมีมิเตอร์คราวก่อนไว้อยู่ที่ยี่สิบสามเนาะเราก็ใส่ไปสักสมมติว่า ใช้น้ำไปสี่สิบห้านะครับก็ค่าน้ำเราก็จะคิดหน่วยละสิบห้าบาทนะครับตามที่ตั้งค่าไว้เนาะระบบก็จะคำนวณให้อัตโนมัติเลยอันนี้ก็คือ รายการค่าใช้จ่ายนะครับทั้งหมดของห้องพักห้องนี้นะครับถ้าถูกต้องแล้วก็กดบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับถ้าเป็นในส่วนของ การบันทึกนะครับจะบันทึกได้ครั้งละหนึ่งรอบนะครับ เพื่อเป็นการเตือนว่ามีการบันทึกไปแล้วนะครับ จะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดเนาะ เดี๋ยวเราลองลองเลื่อนไปเดือนที่สามดูนะครับ แล้วก็กดบันทึกข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลในเดือนที่สามเรียบร้อยละนะครับ แล้วก็บันทึกแบบนี้ครับไป ทีละห้องทีละห้องนะครับ ก็ต้องมีเลขมิเตอร์เนาะ เลขมิเตอร์ไฟฟ้ากับมิเตอร์ประปานะครับ ที่เราจะต้องไปจดมาแล้วก็เอามาออกบิลในนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของระบบบริหารจัดการบิลนะครับ ให้เราเลือกนะครับว่า ต้องการที่จะยืนยันการชำระเงินไหมนะครับ สมมติว่ามีคน โอนเงินมาชำระนะครับ หรือว่ามีการ ชำระมาเป็นเงินสดก็ตามนะครับ เราก็สามารถที่จะมายืนยันการชำระเงินค่าเช่าห้องนะครับ รวมถึงค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วที่ลูกค้าต้องจ่ายนะครับ เราก็มาติ๊กยืนยันการชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะออกใบเสร็จให้ในหน้านี้ได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ใบเสร็จได้เลยนะครับ ก็เชื่อมต่อกับเครื่องปริ้นแล้วก็กดสั่งพิมพ์ใบเสร็จได้เลยนะครับ ขึ้นสถานะว่าค้างชำระนะครับ ก็คือเราจะต้องรอให้ลูกค้าจ่ายเงินก่อน แล้วก็ยืนยันการชำระเงินผ่านทางไลน์กลุ่ม หรือว่าผ่านทางตัวเราเองเลยนะครับ แล้วเราก็มากด ยืนยันการการชำระเงินตรงหน้านี้ได้เลยนะครับ ระบบก็จะทำการตรวจสอบให้นะครับ แล้วก็ ออกใบเสร็จให้นะครับ แล้วก็กดพิมพ์ใบเสร็จได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สะดวกสบายนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่านะครับ ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าจะเป็นตัวที่เราจะต้องตั้งค่าห้องต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าค่าเช่าห้องในแต่ละห้องเนี่ยไม่เท่ากันเราก็สามารถที่จะมาตั้งค่าแต่ละห้องได้เลยนะครับ ว่าเราจะเก็บเขากี่บาทนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับ พิมพ์ตัวเลขไปได้เลยนะครับ เช่นห้องนี้เก็บอยู่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ ก็สามารถ กดได้เลยนะครับ ตรงนี้จะบันทึกข้อมูลแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ห้องที่มีคนอยู่นะครับ ก็จะมีการใส่ข้อมูลเข้าไปเนาะ ก็จะมีข้อมูลของบุคคลท่านนั้นนะครับ ก็จะมีชื่อนามสกุล มีเบอร์โทร มี Facebook แล้วก็มี ไลน์ นะครับ ตัวนี้ก็บันทึกได้ตลอดเวลา แก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ ถ้ามีการย้ายออกก็คลิกที่ตัวย้ายออกนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ห้องไหนที่ว่างๆอยู่ก็จะแสดงสถานะว่าว่างนะครับ ห้องไหนที่มีการใช้งานก็จะแสดงสถานะว่า active นะครับ ห้องไหนที่มีการจองนะครับ มีการจองเพื่อเข้าอยู่เนี่ย ก็จะมีการให้กรอกข้อมูลเนาะว่าเป็นเป็นใครนะ ชื่ออะไร เบอร์โทรอะไรนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ จะเป็นเกี่ยวกับสถานะที่ขึ้นไว้ว่าจองนะครับ ถ้าลูกค้ามาเข้าอยู่ก็กดปุ่มเข้าอยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ยืนยันการเข้าอยู่ไปเลยนะครับ สถานะก็จะเปลี่ยนเป็น Active ให้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือการตั้งค่านะครับ ในส่วนของ อ่าห้องนะครับ ถ้าต้องการเพิ่มห้องใหม่นะครับ เราสามารถกดปุ่มด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มห้องใหม่นะครับ เดี๋ยวลองเพิ่มห้องใหม่ดูนะครับ เอาเป็นห้องที่ สามสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ ค่าเช่าห้อง สามพัน บาทนะครับ ค่าไฟหน่วยละ แปด บาทนะครับ ค่าน้ำหน่วย สิบห้า นะครับ เก็บขยะ สิบ บาทนะครับ ก็กดเพิ่มห้องได้เลยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ห้องก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นห้องที่ สามสิบเจ็ด ห้องนี้นะครับ อันนี้เราเพิ่มได้ไม่จำกัดเลยนะครับ อยู่ที่เรา control นะครับ โอเคนะครับ ส่วนด้านขวามือสุดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการจัดการ user ของแอดมินนะครับ ในการเข้าใช้งานนะครับ ก็สามารถเพิ่มผู้ใช้งานเข้าไปได้เลยนะครับ ตั้ง ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ มี username ตั้ง username ตั้ง password นะครับ แล้วก็ให้คนที่ดูแลเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาล็อกอินนะครับ ในระบบหลังบ้านนะครับ ตัวนี้ก็มีความปลอดภัยอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับในการใช้งานระบบหลังบ้านนะครับ ครับ ต่อมาเราจะมาดูระบบการใช้งานของลูกค้านะครับ ในการเข้าไปตรวจสอบ ค่าห้องพักของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ ในการเข้าใช้งานล็อกอินได้เลยนะครับ ในในการใช้งานของ User แต่ละคนนะครับ ก็จะมีรายการของห้องตัวเองนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ คนนี้ชื่อลูกค้าชื่ออดิศรนะครับ เช่าห้องเลขที่ห้านะครับ ก็กำลังสถานะตอนนี้ก็อยู่ที่กำลังพักอาศัยอยู่นะครับ ก็จะมีประวัติการชำระเงินนะครับ รอบบิลล่าสุดนะครับ แล้วก็มีใบเสร็จให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีการชำระเงินที่เป็นยอดปัจจุบันที่ยังคงค้างอยู่หรือยังไม่ได้จ่ายนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกตรงคำว่า จ่ายเงินได้เลยนะครับ เพื่อที่จะ สแกนนะครับ แล้วก็จ่ายเงินนะครับ จากนั้นเนี่ยให้ลูกค้านะครับทำการส่งสลิปการโอนเงินไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับ ห้องพักนะครับ ก็สามารถที่จะ แจ้งส่วนตัวได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ถึงสามภาษานะครับ ก็จะมีภาษาไทยนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาพม่านะครับ มีอยู่สามภาษาให้ ให้ได้ใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะดูค่าใช้จ่ายนะครับได้ แล้วก็ดูประวัติการชำระเงินอะไรต่างๆได้นะครับ ก็จะมีใบเสร็จให้ให้ดูนะครับ ก็จะมีว่า ค่าเช่ากี่บาทนะครับ ค่าค่าไฟนะครับ กี่บาทนะครับ แล้วก็ค่าน้ำประปา เท่าไหร่ ค่ากำจัดขยะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็สามารถดูได้นะครับ ครับสำหรับการใช้งานของในระบบผู้เช่าห้องพักก็จะมีประมาณนี้นะครับ